ก็เลยจับคู่ให้ก็มีสามหกนำ
ค่ะ
หมู่ก็เลยว่าเลขบ่ทันทำมึงเฮ็ดจั่งใดเนี่ยกูก็ใส่สูตรดั้งเดิมนี่ล่ะซั้นดอก
อ่ะสรุปสูตรนี้รู้กันแค่สองคนกับเพื่อน
แม่น
เขามาถามซื้อห้าหมื่นกับบ่ขาย
แม่น แม่นบ่ขายสูตรนี่หมู่ก็บอกว่าเรารู้แต่เราสองคนนี่เดี๋ยว
ค่ะ
ปีเนี่ยรวย
โอ้ ว่าสิอักเอาแต่ผู้เดียว
อักเอาว่าสิเอาสองคนเลยเราเฮ็ด
ว่ามันก็ให้เฮาอยู่แต่ว่า
บ่แม่นเราบอกเราสิซื้อเองด้วยเองซื้อผู้เดียว
อ่าก็เฮ็ดซื้อซื้อนักกับหมู่นั่นล่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มานำมา
ส่วนสถิติเก่านะครับของเซียนเกียน
เขาตัวใดก็งวดว่างหันพี่น้อง
จะไปติดตามกันนะครับ
เขาตัวใดก็เซียนสามหกตรงตรงๆ
สามหก
แม่นบ่ค่ะ
สูตรจับจุด
สามหกสามหกคือสูตรตัวนี้ละ
นี่สถิติน้ำพี่บุญธรรม
ค่ะ
สามหก
เอาสถิติเดิมมาให้ FC เบิ่งแหน่
นี่ครับ อ่ะให้เซียนเพิ่นโชว์ให้เบิ่งเซียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีเซียนเด้
อ๋อ
ครับผมสวัสดี
อค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะ
อ่ะให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขพร้อมนะคะ ว่าเขาอีหลีบอนะคะ
มือนั่นที่มา
นี่เด้อค่ะ
อันนั้นมามือมือหลายๆคนบ่มันบ่
เป็นลอยๆก็ซองเนาะพอ
มา มามือมือแรกเทื่อแรกมันบ่
ค่ะ
ครับ
หืม
เซียนให้เบิ่งสถิติเก่านะครับ ตัวเลขของเซียนเขาสามหกนะครับ
อันนี้เป็นมือที่มาแบบจับจูดคำนวณสดเพิ่นได้สามหก
มือแรกมามือแรก
เขา มามือแรกที่มาหลายๆช่องมาทายมือนั้น
มามือแรก บ่ได้ไทย
ก็
ค่ะ
โต
คือใบนี้จากเขาสามหก
ก็คือใบนี้
แต่ว่าอีกชุดหนึ่งที่มาตามโค้งสุดท้ายนะมันเป็นอีกสูตรหนึ่ง
งาน สูตรหนึ่ง
มันผัดบ่เขา
สูตรนั้นเลขวิ่งรถเลขวิ่งรถสูตร
อ่ะขอบคุณหลายๆครับเซียน
ก็บอกกันตรงๆเด้อค่ะ
นั้นเลขวิ่งรถ
FC เพิ่นสิว่าตัว
งาน อันนี้บอกตรงๆเลย
มันมีสองชุดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อืมคันคันบ่ทันทำเลขก็ใส่สูตรนั่นละ
จ้า
ก็ใส่สูตรไอ้ที่ว่ามันไอ้มามันมาสามหาสูตรจับจูดนั่นละแต่ว่าอั่นคันมีเวลาเฮ็ดแล้วก็ใส่สูตรตัวนั้นบางนั้นมันหลุดแม่นบ่ล่ะ
จุดจับจุด
อืม
มันหลุดสองกับเก้าบาดนี้ก็สิใส่สูตรมันหลุดนี่ล่ะเนี่ย อันสองกับเก้าที่มันหลุดงวดบางหนึ่งนั่นแต่ว่ามันเข้าคิดว่าต้องเข้าเพราะว่าลางเที่ยก็ให้มันหลุดนำ
ครับ
คิดว่าต้องเข้าบ่งวดนี้จ้ะ
เพราะว่า อืมเพราะว่าเบิ่งแล้วมื้อนี้ก็เบิ่งเบิ่งหลายรอบเมื่อวานก็เบิ่งหลายรอบแล้วว่า มันเข้ามาเรื่อยๆว่าที่นี่แนวเราก็หัวแต่ได้มาถ่ายทำบ่รู้ว่าเข้าบ่เข้ามาล่ะ
แม่น
บัดนั้นซุมเพิ่นโทรมาน่ะ FC เพิ่นโทรมาเพิ่นรู้อยู่ดอกว่ามันเข้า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 เลขวิ่งน่ะงวดบางหนึ่งผัดหลุดบัดมาสองกับเก้า
ค่ะ
บาดนี้งวดนี้มาจั่งใดก็บ่หลุด
เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดงวดนี้
คือ คือคือมันสิมาตรฐานก็สูตรดั้งเดิมแหน่อยู่91พู้นล่ะ
อืม
คันเราบ่ได้เลขปุ๊บก็ใช้สูตรเก่าสูตรมาตรฐานสูตรเก่านี่สูตรจับจุดนี่มันก็เลขออกมารู้โลด
มันเฮ็ดง่ายบ่คะสูตรนี้
ค่ะ
มันเฮ็ดง่ายง่ายคันบอกผู้ใดก็เฮ็ดได้
ง่ายบ่ บ่
แม่น
มันง่ายโพด
แม่นมันเฮ็ดง่ายคันออกมาปุ๊บรู้รู้ตัวซื้อเลย
แต่ว่าสูตร แต่ว่าสูตรใหม่นี่ก็คือ
สูตร
มีแต่นำเซียนเตี้ยอย่างเดียวที่ที่ว่าเพิ่นจะมาหามาซื้อสูตรหาหมื่นบ่ขายคือสูตรนี้บ่ค่ะ
แม่น แม่น แม่นคือสูตรคือสูตรนี้
อืม
สูตรนี้สูตรสูตรไอ้สี่ตัวนี่ของตัวนี้ แต่ว่าตัวเล็กวิ่งอะสูตรใหม่
อืม
ว่ามันมันค้นหามามันได้งามหน้าตามันจริงมันบ่หลุดมาโดนแล้วบาดมันมาหลุดงวดที่ว่าสิเอาคักๆนั่นล่ะ
อืม
มันไปออกตัวเก่าเนาะล่ะมันก็หลุดแล้วค่ะสามหก
อืมแล้วก็ แม่น มันมาออก 36 งวดนี้คล้ายๆกันคล้ายๆเก่าเดะบัดคล้ายๆกับสูตรดั้งเดิมนี่ล่ะ
แต่ว่าก็ไปเข้าสูตรดั้งเดิม
อืม
มันสิมาตัวเก่าเลยเลข
อืมวันนี้มั่นใจจังได้ก็บ่หลุด
บ่บ่หลุดแต่ว่าบอกอัน FC แล้วว่าอย่าฟ้าวซื้อหลายเด้อซั้นดอก
เป็นหยัง
นะเอาค่อยซื้อน้อยๆซะก่อนให้แต่อั่นไอ้เซียนเตี้ยซื้อหลายผู้เดียวซั้นดอก
แสดงว่าเซียนมั่นใจเนาะครับเนาะ
เออเพราะว่าเลขเฮ็ดเองทำเองซื้อเอง ได้ก็ได้เองเนาะเจ๊งก็เจ๊งเอง มันก็ธรรมดา
ทำเองซื้อเองนักเลงพอ
เออ แม่น
อืม
สำหรับแนวทางสามตัวเซียนเตี้ยให้จักชุดครับ
แม่น สามตัวนี้ คือยังบ่ทันทำแต่ว่าสองตัวทำเพิ่งแล้ว
ครับให้แนวทางสองตัวไปก่อนแมันบอกครับ
ทำเพิ่งแล้วแล้วก็ แม่นเพราะว่าสามตัวนี่
มีจักหางครับ มีจักชุดครับ
กับแปดคือเก่า
แปดชุดครับ
แปดคือเก่าก็จับคู่ก็ได้ก็มี เขียนเลยบ่
ให้
เอาเสี้ยนก็เขียน
เดี๋ยวผมสิเขียน
เซียนเขียน
ไปนำเลย
ให้เนาะ
เลยครับ
ก็ได้จ้ะ
อ่าบอก FC ไปพร้อมกันเลยครับ
ก็มีไอ้
แต่เพิ่นก็สิจดตาม จับคู่สามสี่สามเก้าสามเจ็ด
มีตรงพร้อมอ้วนเลย
สามสามหกสี่หกเก้าหกเจ็ดหกสาม
ติดตัวเก่า <laughs> รอบหนึ่งหกสามจับคู่ได้ซับนี่ครับ
ว้าเซียนเตี้ยหกมาอยู่ตัวนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ไปหาคุณพ่อสมปองมา
อืม เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดมันมาสามกับหกเฮ็ดเลขวิ่งออกมา
มาแท้อยู่บ่พ่อหก
ก็เฮ็ดแล้วมันมาหกกับสาม
บางเซียนว่าบ่มาเลยเดิหก
คือคือสองตัวหกกับสามนั้นต้องมาตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ผมก็ยังบ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดหกกับสามนี่
ก็ต้องรอเบิ่งติ
พ่อมั่นใจตัวใดมากที่สุด
แม่นต้องรอ เพราะเพิ่นว่าในใจนี่มั่นใจทั้งสองแต่ว่าเลขหกอยากแห้งกว่าโอ้
หืมหก
ค่ะ
เลขสามเลขหกอยากแห้งกว่าหมู่
เด่นหกรองสามแม่นบ่ค่ะ
สิไปจั่งซั้นล่ะ
อืม เป็นสูตรบนล่างบ่ค่ะเนี่ย
เป็นสูตรไอ้ตอนนี้ก็คือสูตรล่างคือเก่าครับ
ล่างอย่างเดียว
ครับผมถ้าบนล่างก็สิแยกอีกทีหลังเพราะว่าทันได้แยก
อ๋อ สูตรนี้ล่างอย่างเดียวนะคะ
ครับผม
เด่นหกรองสามจับคู่แปดชุด
แปดชุด
เหมือนเดิม งวดนี้มั่นใจมาแน่นอน
มาจั่งใดก็มาครับผมสองตัวนี้ไอ้สี่ตัวนี้มาอยู่แล้ว
ซี่ตัวนี้คือคือหยังค่ะเลขประกบบ่
ครับไอ้เลขเลขตัวตั้งไว้สี่ตัวเลขเลขวิ่งนี่สองตัวนี่คือเอามาประกบสี่ตัวนี้
มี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 จับคู่มีตัวใดแน่ก็จ้า
จับคู่ก็มีสามสี่สามเก้าสามเจ็ด
สามเจ็ดสามสาม
สามสาม
สามเจ็ดแล้วก็สามสาม
แล้วก็แล้วก็มีหกสี่หกเก้าหกเจ็ดหกสาม
สามเจ็ด
นะครับ
คือคือที่ที่ที่ว่ามั่นใจนี่มั่นใจตัวประกบมามา
แล้วก็สามสาม
ครับตัวเลขวิ่งสองตัวหกกับสามจังไดก็มา
บ่ค่ะ
อืม
ยืนยัน
ครับมาเฮ็ดจังไดก็มา
เพราะว่างวด
เพราะว่าคุยกับหมู่แล้วว่า
จ้ะ
มันถูกถูกมาตลอดเลขวิ่งถูกถูกถูกมาตลอด
บ่ค่อย
มาหลุดอันงวดบางหนึ่ง
มาลุ้นงวดบางหนึ่ง
มาบางหนึ่งมันหลุดเนาะสองกับเก้าเนาะ
ค่ะ
หมู่ก็พากัน
อันนี้ของสูตรนี่เนาะบ่แม่นสูตรจับจุด
แม่นหมู่ก็ โอ้ยขายรถไถนาเดินตามหมู่โอ้ยเฮียต่อซะ
ขายหยังขายสื่อเลขบ่คะ
ซื้อเลขเก่งนำกันเบิด
ขายรถซื้อเลขได้บัดติ
อืม บาดนี้ก็เลยว่างวดนี้จั่งใดก็บ่หลุด
อืม
คุยกันแล้วจังว่าสูตรของผมบ่หลุดเพราะมีหมู่คนเดียวที่รู้
ค่ะ
ค่ะ
สูตรนี้
อืม สูตรนี้
บาดนี้
เพราะว่าคันรุดไปแล้วมันก็บ่มีมันเป็นไปบ่ได้ที่มันสิหลุดซ้ำเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดแม่นบ่ค่ะ
หลุด คำว่ามีมันก็สิอาจอาจแต่ว่ามันน้อยนะ
มันมันน้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อย
แม่น ว่านี่เขาก็เก่งคือกันจั่งซี้นะ
ค่ะ
เขาก็ระดับคือกันติพอ
อืม เก่งคือกันคิดว่าบ่บ่น่าสิซ้อนดอกตอนไอ้สี่ตัวที่ที่เราตั้งไว้ทางหน้าอย่าไปห่วงนำมันสี่ตัวนี่มันมาอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เขียนตัวประกบให้นะด้วยพี่บุญธรรม
หืม
สี่เก้าเจ็ดสาม
เขียนเขียนตรงลงไปนี่ไหม นี่
สี่เก้าเจ็ดสามสิ
เขียนตรงลงไปเลย แล้วก็ขีดกรอบไว้
อืม
เพราะว่าเล่ากับมันใจซุ่มประกบ
เออ
ไอ้ไอ้สี่ตัวนี่บ่ต้องไปห่วงนำมันมันมาอยู่แล้ว
คือกัน อืม
อืมบ่ต้องห่วงมัน
แค่แต่ว่าเลขวิ่งเราเนี่ยแน่นส่ำใด
สี่
บัดนี้งวดนี้คือเลขวิ่งนี่คิดว่าแน่น
อืม
แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งว่างวดนี้จั่งใดก็เข้า
อันนั้นคือตัวประกบ
สี่สี่เก้าเจ็ดสามนี่
อืม
มา
เป็นตัวประ
เอ่อเน้นมาบนหรือ
แน่นอน
อ่าเลข
ล่างพอ
อันนี้ถ้าเป็นสี่เก้าเจ็ดสามอยู่นี่บอกบนบอกล่างบ่ได้
อ๋อเน้นบนแม่นบ่ค่ะ
บนล่าง
บนมาล่างมาได้ บนทั้งบนและ
บอกบ่ได้
อ๋อ
ล่างบ่แยก
ตอนนี้คือรวมแต่ว่าคันจับคู่ต้องค่อยบอกได้
อ๋อค่ะ
คันจับคู่แล้วอาจสิเป็นล่างเป็นบนมันสิแยกกันออก
อันนี้ได้เขียนบนนี่แปดเจ็ดสามหกนี่
บ่อันอันสูตรดั้งเดิมดอกนั้น
บ่บ่
อ๋อสุดเก่าบ่เอา
อันนั้นสูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมมันนั้นคันบ่ได้เฮ็ดสูตรนี้ก็ก็ใช้สูตรดั้งเดิม
อ๋อ
สูตรดั้งเดิมมันเฮ็ดง่ายเราเลยคำนวณให้ก่อน
อ่าแต่ว่าคันเพิ่นมา สูตรดั้งเดิมนี่คือเลขออกมาก็รู้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันก็มันก็มีที่มาเนาะก็หลายคนอยู่ดอกรู้บอกเพิ่นไปแล้ว หลายคนอยู่เพิ่นก็รู้แล้ว สูตรน่ะเขาเจ้าว่ามันก็มีมันมีหลุดปนอยู่ว่างนั้นแต่ว่ามันก็มาคือเก่า
แต่ว่ามี ค่ะ ก็มาสามหกตรงๆกันแล้วเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าคนรู้หลาย
แต่ว่า
คนรู้หลายเพราะว่าบอกเขาเจ้า
ค่ะ
บอกเขาเจ้ามื้อนั้นเขาเจ้ามาถ่ายบ่บ่ทันได้เลขเด้อเขาเจ้าเลยขอสูตรดั้งเดิมแล้วก็เลยบอกเขาเจ้าไป เขาเจ้าก็เอาไปลองเบิ่งก็แม่นอีหลี
เป๊ะเลยติ
เขาเขาเลยบ่พ่อเป๊ะเลยบ่
อืมอืมมันมันเข้า
ค่ะ
มันง่ายๆนะก็ลางคนก็ก็ให้ไปอยู่อันสี่ตัวมาอยากใส่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ให้อะนะ
อืมเลขสี่ตัว
อืมสี่ตัวมาอยากใส่แล้วเราก็หาเลขวิ่งได้
ขอขอเน้นเน้นเม็ดเดียวนะคะเซียนเน้นเน้นเม็ดเดียว
เลขงวดเดียวนี่ก็
ไปวงกลมตัวใดค่ะ
มักบนหรือมักล่างพุ่นละตอนนี้เพราะว่ามันบ่ทันได้อันนั้น
เอา บนหนึ่งล่างหนึ่งก็ได้จ้ะ
บนหนึ่งล่างหนึ่งติ
จ้ะ
ล่างก็สิบ่หกเก้าหั่นบ่
หืมข้างล่าง ข้างล่างตัวใดจ้ะเด่น
ล่างสิบ่หกเก้าเนาะหกเก้า
ข้างบนเลยค่ะ
ข้างบนก็ไอ้ติดสี่ครับสามสี่
อืมสามสี่นี่เน้นไปที่บนหกเจ็ดเอ้ยหกเก้านี่ไปที่ล่าง
แม่น แม่น
โอ้แต่ว่ามัน
บน บนตัวใดก็ค่ะเซียน
บนคือสามสี่
ล่าง
ล่างคือหกเก้า
เฮ้ยสามสี่พอนั้นเราก็ฟันสามสี่ดีเนาะ
เพราะว่า
สมปอง
เพราะว่าเพิ่น
อืม
เลขมันมา
นั่นล่าง อัน
เพราะว่าเพิ่น
มันมา
นี้บน
นั้นล่าง
จั่งซี้สำหรับเรื่อง
อันนี้บน
เรื่องเลขหกสามนี่หกสามนี่คันเราอยากซื้อก็ซื้อได้ถ้าบ่อยากซื้อเราก็ตัดออกก็ได้
โอ้ยยัง ยังมีหกสามอีก
หกสามเพราะว่ามันซ้อนกันหลายเทื่อแล้ว
ก็บ่แน่
แต่ว่าคันมันออกอีกก็สิบ่แน่คือกัน
ก็สิมีแต่หกสามสามหกหกสามอยู่นี่ก็โอ้
อืม มันก็ออกมาวนเลขมันมาตัวเก่าแม่นดั้งเดิมก็มีตัวเก่ามีติดสามมีติดหก
จ้า
FC อาจจะผิดหวังได้ค่ะใช่มาอีกเนี่ยเนาะเพราะว่าบางคนก็เจ้าอาจจะ
อืม
แต่ว่าเซียนเพิ่นจำให้อยู่ดีเพิ่นบ่
อืม
เนาะ
ได้ถิ่มเด้
จับให้
เนาะแต่ว่างวดนี้ของเซียนเพิ่นมีเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าให้เพิ่นจับโชว์นะคะ
นะคะ
มันก็มีคือเก่าเพราะว่ามันมันมาจั่งซั้น
ก็เป็นไปได้หมดเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าเขาแต่ว่าผู้ลงทุนบ่มัก
อ่ะครับสำรวจเบิ่งงานถูกอยู่บ่ครับ ตรงตามที่เซียนน่ะบอกคือบอกครับ
ลงพิมพ์ดิน่ะนะมาจากลงพิมพ์เลย
งามคัก
ตัวเลขมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของ
อ่าแม่นครับผม ลง
ครบแล้ว
เซียน
เลยครับผม
นะครับเป็นตัวเลขของเซนเตียนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขเป็นกับเขาตรงๆนะครับสามหกนะครับ
เตี้ยนะคะท่านผู้ชม
เบิ่งดีๆเด้อยังมีหกสามอีกเด้อ FC
ถ้าคิดว่า
แสดงว่าตัวที่วงกลมนี่จะเป็นตัวเน้นเนาะ
ถ้าคิดว่ามันบ่ออกก็ตัดออกตัวหกสาม
โอ้ย
เอานิ่งๆจ้านิ่งหนึ่งนาที
สามสี่หกเก้า
สงบนิ่งหนึ่งนาที
มันก็บ่มีไผรู้เนาะค่ะเว้าแล้วก็ได้
เซียนเตี้ยนะคะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 ชุดฟัน
ตัวใดเซียน
ก็โอ้หลายตัวอยู่แปดคู่จับคู่เลย
ตัวฟันสองคู่ไหม
ตัวพันสองคู่ก็สามสี่กับหกเก้า
อ่ะสำหรับคนทุนหน่อยนะครับเซียนเตียบกระบอกไว้ด้วยครับเพื่อแนวทางบนสามสี่
ซื้อเล็กๆน้อยๆก็ได้ลอตเตอรี่ผู้ละใบ มักตัวใดก็แยกเอา
เสียงรถสวนมาก
อ่ะ
อะอีกอีกมาอีกรอบนึงเด้อค่ะ เดี๋ยวให้คุณยายกัน
โอเคค่ะ
อะอีกรอบนึงนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนเตี้ยนะคะ งวดที่ผ่านมา 36 ตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะเซียนจะเน้นไปที่ 34 และ 69 นะคะ เด่น 6 รอง 3 นะคะ งวดนี้เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเซียนเตี่ยหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางวันที่ 16 เมษายนนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.